สวัสดีค่ะ วันนี้เปียวจะพาทุกท่านเข้าป่าไปเที่ยวที่ฟาร์ม Brigitas udde นะคะ สร้างเมื่อปีคริสตศักราช 1344 นะคะ อายุได้ 678 ปีแล้วค่ะ เชิญรับชมได้นะคะ
สวัสดีจ้าท่านผู้ชมทุกท่าน ตอนนี้เป็นเวลาเที่ยงคืนแล้วค่ะ 20 องศาเนาะค่ะเนาะลมพัดแน่ก็จะประมาณ 17 องศาค่ะ ลมพัดเย็นวีวีอยู่จ้ะ เปรี้ยวกับพ่อใหญ่กับพากันเข้าป่านะคะ จอดรถไว้ตรงพูนค่ะ เขาบ่ให้เอารถเข้ามาค่ะ เขตบริเวณนี้ให้ย่างนะคะ เขาอนุรักษ์ธรรมชาตินะคะท่านผู้ชม นี่เขาจะบ่ให้รถเข้ามานะคะ เพราะว่าจะเป็นมอไซค์หรือว่า รถยนต์ส่วนบุคคลนะคะ เขาก็จะมีเหล็กแบบนี้กั้นไว้นะคะ เขาห้ามให้เอาเข้ามา เขาให้เดินเอานะคะ โอ้ยท่านผู้ชม เข้ามาในป่าเรารู้สึกแบบเย็นสบายมากๆเลยค่ะ เฮ้ย älskling Titta Alligator Ser ut som krokodil va?
Det är jalapeño.
จระเข้หน่อย <laughs> ไม่ไปบอกไว้นะคะ ว่าอาจจะมี alligator เขาบอกว่ามันมีนะคะ พ่อใหญ่อ้วนเลยบอกว่าจระเข้หน่อยเพิ่นว่า <laughs> จระเข้หน่อย <laughs> คือซื้อ Birgitas udde ไปเขาจะเดินไปทางนั้นนะคะ เป็นครั้งแรกของหมู่เฮาที่มานี่นะคะ นี่ป้ายบอกเนาะค่ะเนาะ นี่ ก็จะมีลูกศรไปทั้งซ้ายแล้วก็ขวานะคะ ว่าเขาจะเลือกไปทางใด Kan du hämta åt mig lite เนี่ยจ้ะ โอ้ยท่านผู้ชมเห็นบ่ เชอรี่ปลาเปรี้ยวมากมากๆเลยอร่อย ไอ้สิ่งแดนอุบเป้เสียดู สีดำๆนะโอ้ เอาวินสมอกะ
Små.
เฮ้ย Din fru är jobbig va?
Lite.
<laughs> ถามว่าเมียเจ้านี่น่าเบื่อเนาะอยากกินนั่นกินนี่นิดหน่อยเพิ่นว่า <laughs> เป็นไงข่อย Den är gott älskling när man kommer till naturen, man måste smaka. Tack snälla älskling. Vill du ta mig? <laughs> โอ้ ก็เลยบอกให้แฟนเก็บให้ แฟนบอกว่าโอ้จะมันแซ่บหวาน ต้นใหญ่ค่ะ เชอรี่สมัยโบราณเชอรี่
Birgittas udde.
Ja, vi är inte framme än, så jag stannar varje meter och tar kort.
ในวันหยุดของเราก็พากันเข้าป่าแล้วก็ทำกิจกรรมนะคะ ในป่านี้ที่เรามาเป็นครั้งแรกนะคะแล้วก็มีเชอร์รี่หลากหลายสายพันธุ์เลยค่ะ มีทั้งแบบสีแดงแล้วก็แบบสีดำ อร่อยแล้วก็หวานฉ่ำมากเลยค่ะ แล้วนี่ก็เป็นแอปเปิลน้อยเนาะค่ะ ลูกกำลังใหญ่พอกินกับเกลือกินกับน้ำพริกเลยค่ะ เปรี้ยวก็เลยเก็บมาชิมเบิ่งนะคะ อร่อยน่าดูเลยค่ะ นี่แหละค่ะคือความสุขเล็กๆของชีวิตแต่ คนไทยในต่างแดนเนาะค่ะกะหาเดินเที่ยวนะคะ แล้วก็
เดินมาได้ประมาณ
ชมวิวสวยๆ เชิญรับชมเลยนะคะ
20 นาทีแล้วค่ะท่านผู้ชม <laughs> ฮ้อนคักต้องถอดเสื้อแล้วก็สะพายเนี่ยค่ะ กระเป๋า <laughs> ชุดเดินป่า เย็นสบายมากเลยค่ะ อยู่ในป่า เดินมาได้20 นาทีแล้วนะคะ เดี๋ยวรอชมต่อไปนะคะ เฮาย่างมาได้50 นาทีแล้วค่ะ ใกล้สิฮอดแล้ว แบกกระเป๋าบ่ไหวพ่อใหญ่เอาไปค่ะ ป่าสวีเดนค่ะท่านผู้ชมพบเรื่องย่างมาเกือบ1 ชั่วโมงแล้วค่ะ สะอาดมากบ่เจอขยะจักหน่อยเลยค่ะ เขาจะเก็บทำความสะอาดแล้วเขาก็จะบ่ให้รถเข้ามาในนี้ถ้าจักรยานอิหยังสินะเอาเข้ามาได้จังซี่นะคะ ท่านผู้ชมคิดออกกันแล้วกันว่านี่ในป่านะคะ เขาอนุรักษ์ธรรมชาติแล้วก็ เอาอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมมากเลยนะคะ ประเทศสวีเดน อากาศเย็นสดชื่นมากๆเลยค่ะ เสียงนกเสียงหยังเต้ดอกไม้ในป่าเธอชอบมากเกิดขึ้นเองตามธรรมชาติทุกปี อุดเด นี่ค่ะ Jaså ไปเส้นทางใด ฮะเอซิง
Ja.
สด เฮ้ย เฮ็ดนั่งคูลูคิลีอยู่ หมูบกุจูกิจีอยู่เอ้า Varför de inte rädd för oss?
Fan,
อ๋อ เอ้า แพะอิหยังบ่ย้านคนบัดนี้ นั่งเฮ็ดกุจูกิจีอยู่ แพะฝรั่งเนาะโอ้ย นั่งอาบแดดอยู่พุ่นน่ะแพะก็ได้แพะแกะนั่งอาบแดดค่ะท่านผู้ชม
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมหลังจากที่หมู่เราเดินทางมา จากป่านะคะ เข้ามาถึงฟาร์มนะคะ ฟาร์มแห่งนี้นะคะก่อสร้างขึ้นเมื่อค.ศ. 1344 นะคะ เกือบ700 ปีแล้วค่ะท่านผู้ชม ฟาร์มตรงนี้นะคะ หลังจากที่สามีของคุณบิกิตัสเสียชีวิตเนาะค่ะ เพิ่นก็ได้สร้างหม้องนี้ขึ้นมานะคะ ฟาร์มตรงนี้นะคะ มีความพิเศษตรงใดฮู้บ่คะ ก็จะเป็นแหลมนะคะ ยื่นลงไปในแม่น้ำทะเลสาบนะคะ ลักษณะจะเป็นแบบคล้ายๆกับสามเหลี่ยมนะคะ แต่ว่าระหว่างทะเลสาบนี่คือลมแฮงมากค่ะ เพิ่นถึงเจาะตรงนี้นะคะ แล้วก็สามารถลงไปอาศัยได้เพื่อกันลมนะคะ แล้วก็ตรงยื่นที่แหลมยื่นออกไปในทะเลสาบเนี่ยค่ะ ลมแฮงมากค่ะ เปรี้ยวบ่สามารถใส่หมวกได้เลยค่ะ ลมแฮงจนท่านผู้ชมสามารถสังเกตเบิ่งจากยอดหญ้าได้นะคะ ว่าลมแฮงขนาดใด เชิญรับชมได้เลยนะคะ เป็นจั่งใดแหน่คะท่านผู้ชม วิวธรรมชาติทะเลสาบสวยบ่คะ ตรงนี้ที่เปรี้ยวยืนเป็นแหลมที่ยื่นออกมา เปรี้ยวยืนอยู่ตรงปลายสามเหลี่ยมพอดีนะคะ แล้วตรงนี้นะคะ สวยมากๆเลยค่ะท่านผู้ชม แต่เสียดายที่ว่าลมแฮงจนเกินไปนะคะ แฟนเปรี้ยวก็เลยเดินลงไปในถ้ำตรงนี้ค่ะ เพิ่นสร้างตรงนี้ไว้เพื่อพักอาศัยนะคะ แล้วก็บางคนเขาก็จะมาจุดไฟก่อไฟอยู่ตรงนี้นะคะ นะคะ ตรงกลางนะเขาก็จะจุดไฟก่อไฟ คิดเบิ่งท่านผู้ชมเกือบ700ปีอะค่ะ ซากปรักก็ยังเหลือคงอยู่ให้เราได้ชมนะคะท่านผู้ชม คิดเบิ่งว่าสมัยก่อนบ่ได้ทันสมัย เพิ่นสามารถขุดเจาะแล้วก็เฮ็ดเป็นฟาร์มอยู่ตรงนี้ได้นะคะ แล้วก็คงทนมากเลยนะคะ เป็นหินทั้งนั้นเลย นี่แหละค่ะคือสิ่งสวยงามของยุคสมัยเมื่อ 600 กว่าปี เกือบ 700 กว่าปีนะคะ เป็นอีหยังที่สวยมากเลยค่ะ เปียวก็เลยเก็บภาพเหล่านี้มาให้ท่านผู้ชมเบิ่งนะคะ แล้วก็เอาวิวทะเลสาบของ Britta udde มาให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งด้วยค่ะ หวังว่าท่านผู้ชมคงจะมีความสุขในการชมวิดีโอของเปียวเนาะค่ะ ผิดพลาดสิ่งใดเปียวก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ เพราะเปียวเพิ่งมาครั้งแรกเปียวก็เก็บได้แค่นี้ล่ะค่ะ ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านมีความสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรง เจอกันคลิปหน้าเนาะค่ะ สวัสดีค่ะ
อู้